สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ป้านิดจะชวนมากินผัดหมี่โคราชค่ะ มากินผัดหมี่โคราชด้วยกันนะคะ พบกับป้านิดกับลูกชายที่ช่องม๊า พา Eats ค่ะ
หมี่โคราชวันนี้เป็นหมี่โคราชที่อ่าซื้อมาแบบสามารถเอามาผัดเองแล้วก็มีมีมีน้ำ
ใช่
น้ำผสม
มีน้ำปรุงมา
น้ำปรุงมาเลยแล้วก็เราผัดกับอะไรวันนี้
มีใส่ถั่วงอกใส่ผัก
มีอะไร
ขึ้นช่ายแล้วก็หมูกรอบ
หมูกรอบอันนี้เราทำเองเลยนะ
หมูกรอบทอดเองทอด
ทอดเอง
ทอดหม้อไร้น้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมัน
อืมกรอบกรอบใช้ได้เลยเดี๋ยว
ก็มีผักเครื่องเคียงก็มีอะไรนะผักกาดอะไรแม่ก็จำไม่ได้
อ่าผักกาดฮ่องกง
อืม แล้วก็ต้นขึ้นช่ายต้นหอม
ขึ้นช่ายต้นหอม
ถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอกนี่หมูกรอบนี่โอเคนะเดี๋ยวลองกินให้ดูว่ามันจะกรอบจริงหรือเปล่า
<laughs> ทอดเอง ทอดหม้อไร้น้ำมัน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กรอบอยู่กรอบอยู่
อืม กรอบเลยนะ ไม่ได้เลยก็ใครอยากกินหมูกรอบเดี๋ยวนี้หม้อทอดและน้ำมันก็ทำหมูกรอบได้ไม่ต้องเอาไปอะไรนะเอาไปพึงเอาไปอะไรเนาะ
อืม ไม่ต้องไปตากไม่ต้องอะไร
ต้มเสร็จแล้วก็
ต้มเสร็จแล้วก็
จิ้มจิ้มจิ้ม
อ่า
เข้าเลยเข้าหม้อ
มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆมากินมาลองกิน
อืม ชามใหญ่ๆเลยอร่อยด้วยต้องลองก่อน
เป็นไง
อืม
เป็นไง
โอเคโอเคโอเค
ผัดนี่ต้องออกเผ็ดหวานเปรี้ยว
อืม
สามรส
อืมอืม
อืม ยังร้อนอยู่
อร่อยอ่ะ
มาลองกินด้วยกันเพื่อน
อืม
ๆอืม แล้วแม่จะเคี้ยวหมูกรอบไหวไหมอะ
อืม
<laughs>
โอเค
ไหวไหมอะ ฟันแม่ไม่ดีอยู่
อืมอร่อยเนาะ
อืม
มันเออ
<laughs>
เป็นไงโอเคปะโอเคนะโอเคนะเนี่ยซื้อมาผัดเองกันง่ายๆเลยนะ
กรอบนะอืม ไม่ใช้ไม่ใช้น้ำมันทอด อืม
อืม
ติดใจหมูกรอบแล้ว
อืมอืม ไม่ต้องไป ซื้อ ทำเองเลย
อืม
อืม อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ทำหมูกรอบกันง่ายๆเนาะ
อืม
โอ้ดู อืม
ต้นขึ้นช่าย
อืม อืม
ต้นหอมก็มีลูก อืม
หมูกรอบวันนี้เยอะเลยแม่
อืม
เอาให้พอใจเลย
อืม
อยากให้คุณผู้ชมมากินด้วยกันเนี่ย
เอออย่างนี้เผ็ดกำลังดีหน่อยไม่ต้องไม่เผ็ดมาก
อืม อร่อย อืม อืม อร่อยอร่อยหมูกรอบอร่อย
อืม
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 อร่อยนะ อืม
ข้าว
ที่จริงผัดมานี่เยอะมากเลยนะ อยากให้คุณผู้ชมมานั่งกินด้วยกันเนาะ
อืม
อืม แต่ก็ไม่อร่อยอย่างนี้ก็น่าจะหมดนะ
กรอบฟันไม่ค่อยดี <laughs> หมูกรอบมาก
อืม ตรงไหนก็มีแต่หมูกรอบเต็มเลย อืม
แม่ใส่ผัดไปก็มีใส่ผัดไป
อืม อืม กรอบทุกชิ้นเลยนะ
ใส่ผัดลงไป
ตอนแรกนั่งคิดมันจะกรอบไหมเนาะ เออ กรอบ โอเค
จริงๆแล้ว
เห็นเขาทำกันเนาะ เราก็ทำบ้างเนาะ
อืม
อืม กรอบ
อืม เนี่ยที่ผัดไปด้วยก็มีเนี่ย กินกับถั่วงอกก็เข้ากันเนาะ
อืม ใส่กระถั่วงอก อืม มีผักกับแกล้มนี่ก็ ก็อร่อยดีนะ มีผักกับแกล้มบ้าง มันกินแล้วมันก็จะไม่ ไม่ ไม่เลี่ยนอ่ะ กินอะไรมี มีผักกับแกล้มด้วย อืม เส้นมันเหนียว
กินผักเยอะๆไม่อ้วนด้วย <laughs>
อืม คะน้าฮ่องกงก็โอเค
ไม่จำชื่อไม่เคยได้สักที
มันมีอะไรนะคะน้าฮ่องกงคะน้าฮ่องเต้
อืม
<laughs> เยอะไปหมดคุณผู้ชม
รู้แต่คะน้าดั้งเดิมเรานั่นแหละ
อืมรู้แต่คะน้าไอ้ยศใหญ่ๆอ่ะ อืม หมูกรอบเยอะเลยแม่
อืม
อืม ไหวไหม ได้อยู่นะ
อืม <laughs> ฟันแม่ไหวไหมนะ
อืม อือหือ กรอบทุกชิ้น อืมอร่อย คุณผู้ชมไอหมูกรอบนี้ถ้าจะไปทำตามนี้ก็ ไอ้นี่ซะหน่อยนะ เจาะเจาะรูมันเสร็จแล้วต้มเจาะรูแล้วก็
ไม่ยากเลยนะ
แล้วก็ทาเกลือแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปหน่อย
ไม่ยากเลย
อืมแล้วถูถูเนื้อถูหนังมันก็เข้าหม้อเลย
พูดพูดพูดมาว่าไม่ยากน่ะแต่ไม่เคยทำมามีแต่ลูกลูกชายทำ <laughs> แม่ได้แม่ทำเองก็ไม่ทำ
อืม อือ
อร่อย
อร่อย อืม เยอะเลย
ผักที่เขากินกับผัดไทยอ่ะ
อืมคล้ายๆแนวเดียวกันนะ
เครื่องขึ้นช่ายเนาะ
อืม โอ้ ไวนะเนี่ย ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าอร่อย
<laughs> ทั้งหิวทั้งอร่อย
อืมสองอย่าง อืม
<laughs>
เข้ากัน อืม
ถั่วงอกก็อร่อยนะ
กินกับถั่วงอกก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เข้ากันเข้ากัน อืม ก็อร่อย อืมดู
แอบเผ็ด <laughs> แม่แอบเผ็ด
อืมมีปรุงมีปรุงพริกเผาไปนิดนึง
ใส่พริกเผา เพิ่มพริกเผา
คุณผู้ชม มันก็ต้องมีรสกลิ่นรสเผ็ดๆหวานเนาะ เปรี้ยวๆนิดนึงนะ
ลูกชายชอบกินเผ็ด
อืม
ว่าไงครับ <laughs> แมว แมวแมวอยากมากินด้วย
อืม เส้นพวกหมี่ของเราก็จะ จริงๆมัน มันคล้ายๆเส้นจันทร์นะคุณผู้ชม แต่มันจะเล็กกว่าใช่ไหมแม่
อืมเส้นเล็กกว่า
เนาะมัน เหนียวเหนียวคล้ายๆเส้นจันทร์เลย
เหนียวเหนียว
แต่มันเส้นมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเอง เขาจะเรียกว่าเส้นหมี่โคราชเนาะแต่คือมันคือเส้นเล็กที่มันครึ่งหนึ่งอ่ะเขาเลยเขาเรียกว่าเส้นหมี่
หยอกแมว เอาหยอกแมว
อือ
หนูปรุงได้พอดีเลย
หมูกรอบเลยเนี่ยดูดิคุณผู้ชมกินหมดแล้ว
เก่ง
ไม่แข็งนะหมูกรอบไม่แข็งนะ
อืม
ไม่แข็งนะ
เก่งมาก
อืม อืม อืม
ถั่วงอกดิบมันหอมเนาะ
อืมอืมมันฉ่ำน้ำด้วยนะเวลากินเข้าไปเนี่ย
อืม
อืม อืมอร่อย
อืม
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 โอเคนะอันนี้อร่อย
อืม เก่งมาก
อืม
ทำหมูกรอบให้แม่กินเก่งมาก วันนี้ ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้ชมกันค่ะ วันนี้ ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ